สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเดินงานเกษตรแฟร์กำแพงแสนนะคะ งานเกษตรกำแพงแสน <laughs> ครั้งที่ 28 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเถอะว่าจะมีอะไรขายบ้าง แต่แน่นอนว่าไม่ได้มีเฉพาะต้นไม้แน่นอนไม่ได้ชื่อเป็นงานเกษตร แต่ไม่ได้มีเฉพาะเกษตรไปดูกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดเริ่มต้นในการเดินนะคะ กีตาร์ก็จะเริ่มจากตรงนี้นะ ตรงสระน้ำนี้
ไปเรา
นี่ด้านซ้ายมือก็จะมีต้นไม้ขายเยอะแยะเลย แต่ว่าเราจะไปทางนู้นก่อน โอเค นี่เลยอาหาร กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ โซน2อาหาร คนเยอะมาก นี่นะ ขวามือก็จะเป็นสระน้ำ นี่ โอ้ย ของกินเพียบเลยอ่ะ ตีน้อยเก่าลัด ใครชอบเกาลัดมามามา ด่านแรกเลยนะคะ อันนั้นเป็นเถ้าแก่น้อย เกาลัดจีน คอแห้งต้องมาน้ำมะพร้าวกันหน่อยนะคะ ให้ชุ่มคอ ขวามือนี่อะไรอ่ะ ต้มยำปลาทู น้ำลายไหล โอ้ย ต้มยำปลาทูเห็ดหอม ตรงฝั่งนู้น อันนี้อะไรหอยจ้อปู ข้าวเม่าแม่ชมพู่ เต้าหู้ทอดเนื้อคัสตาร์ด เจ้าแรกในองค์พระนครปฐมเลยนะ ทางตรงนั้นมีโกโก้ร้านจริง โกโก้ร้านในตำนาน ในตำนานจะเป็นยังไงอ่ะ ใครชอบโกโก้ต้องมาลองอ่ะ อุ้ยดูดิ เขามีเป็นแบบว่าเหมือนเนื้อโกโก้เหรอเนี่ย อันนี้เป็นหมูทอด ทุเรียนหมอนทอง อ๋อ คนเยอะมากนะคะ เดินแน่นนิดนึง ชา น้ำอะไรอ่ะ เป็นพวกน้ำ แล้วก็มีชีส อะไร ชีสขูด อะไรเป็นชีสชีสเยอะมากเลยอ่ะ โมจิครีมชีส เห็นไหม ซ้ายก็ชีส ขวาก็ชีส ชีสทั้งนั้น ตัวแตกแน่นอน ใครมา ตรงนั้นเป็นอะไรเอ่ย ลูกชิ้นหมูล้วน แมลงทอด อุ้ยดูดิ มีแมงป่อง มีอะไรตะขาบ โอ้ย แมงป่องดูดิ โอ้ย ใครใจกล้ามาลอง มาลอง มาลองกิน ลูกชิ้นปั้นสดนะคะ ในหน่วย ตรงเข้าไป ป้าแลบลิ้น ป้าแลบลิ้นทำไมคะ เผ็ดเหรอ <laughs> หยอกหยอก บังแลบลิ้น ไม่ใช่ป้าแลบลิ้นนะ <laughs> อ่านผิดนิดนึง โอเค ตรงนี้มีของเล่น ตรงนี้เป็นโซนสินค้าเบ็ดเตล็ดรองเท้า โน่นมีป้ายใหญ่ๆบอกว่าขายรองเท้านะ รู้แล้ว อ๋อ ของเล่นเต็มเลย เบ็ดเตล็ดจริงนะ นี่ไปเราไปดูกัน ร้านตัดแว่น ร้านรองเท้า ร้านของเล่นอีกแล้ว ร้านของเล่นเยอะนะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเด็ก เสื้อกันหนาวเด็ก ขวามือนี่เป็นพวงกุญแจ เสื้อยืดผู้ใหญ่ ชุดนอน ชุดเด็ก ราคาไม่แพงเลยนะ 60 บาท อะไรแบบเนี้ย เสื้อก็ตัว100กว่าบาท ชุดนอนเริ่มต้นที่100นะคะ แว่นสายตาค่ะ ซ้ายมือโอ้ ร้านใหญ่มาก มีให้เลือกหลากหลาย ดูดิ มีนาฬิกาด้วยนะคะ เขาบอกนาฬิกาจากช็อปนะ มีรับประกัน ขวามือเป็นอะไรเอ่ย จิวเวลรี่ มีครบแทบจะทุกอย่างแล้วนะในเนี้ย กางเกง ราคาไม่แพงเลยค่ะ ร้อยกว่าบาท เสื้อยืด เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาว สารพัด ซ้ายมือเป็น gift shop 20 ขวามือตรงนี้มีอะไรเอ่ย สีเหลือง 5 ชิ้น 100 อันไหนที่มีสติกเกอร์สีเหลืองแปะอยู่จะราคา 5 ชิ้น 100 โอเค ตรงนี้เป็นเสื้อยืดอีกแล้ว เสื้อผ้าก็ราคาไม่แรงนะคะ เยอะแยะเลย บรา หมวก เสื้อน่ารักน่ารักเยอะนะ อันนี้เป็นพวก gift shop ตะมุตะมิ ขวามือนี่เป็นนาฬิกานะคะ มีนาฬิกาตั้งแต่เด็กยันแก่เลยค่ะ ทุกวัย ทุกเพศทุกวัย ร้านรองเท้า ร้านแว่นอีกแล้วนะคะ ใครอยากมาวัดสายตาตัดแว่นก็มาได้ อ๋อ อันนี้เป็นบรรดา gift shop เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวน่ารัก เวที มีอะไรเอ่ย มีเวที มีเวที จะต้องมีแสดงโชว์อะไรแน่นอนเลย ไปดูกัน ไปดูกัน มีอะไรนะ โอ้ gift shop gift shop น่ารักเชียว 20 บาท โอเค ไปดูก่อนนะคะว่าตรงนี้มีแสดงอะไรให้เราดู วันนี้วันที่ 29 เป็นการแสดงนาฏยพัฒนาการของนักเรียนโรงเรียนสาธิต ว้าว ไปดูกัน ไปดูกัน นิดนึงก็ยังดีเนาะ ดูโชว์จบก็ออกมาเดินต่อค่ะ นี่ซุ้มโค้ชจะอยู่ทางซ้ายมือเลย มีผ้าม่านขาย โอ้ มีนี่นะคะ น้ำยาเช็ดทำความสะอาดสีรถ ไฟรถ ซ้ายมือนี่เป็นขนม ที่นี่ร้านรับคนละครึ่งเกือบทุกร้านเลยนะคะ เสื้อผ้าแฟชั่น ว้าว อันนี้ของดอง กลิ่นดองคือแบบลอยมาเลย หอมมาก เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้ใหญ่ มีทุกวัย ทุกเพศ บรานะคะ ซ้ายมือ โอเซ็กซี่ด้วย มีไซส์สาวอวบด้วยนะ รองเท้า กางเกงยีนส์ เสื้อผ้าเด็กค่ะ ราคาไม่แพงเลย ตรงนี้เป็นเสื้อผ้าลดราคา ผ้าบูติก เสื้อกางเกง ของเยอะมาก นี่รองเท้าบูติก สวยเลยอ่ะ คนแก่ชอบใส่นะ แบบนี้ใส่สบาย ซ้ายมือนี่ติดฟิล์ม ร้านโทรศัพท์มือถือ ขายเคสติดฟิล์ม ตรงนี้เป็นน้ำพริกค่ะ น่ากินมาก ชุดชั้นในซาบีน่านะคะ ไส้ระเบิดนี่คืออะไร ของเล่นเด็ก 100 บาท เราเดินออกมาถึงโซนนี้แล้วนะคะ จะมีสินค้าโอท็อปอยู่ด้านซ้ายมือ อุ๊ย นั่นร้านอะไรอ่ะ น่ารักจังเลย ร้านความทรงจำ โอ้ เป็นร้านขายขนมโบราณเหมือนสมัยเราเด็กๆอ่ะ แบบ ยุคแบบ 80 อย่างนั้นอ่ะ อุ๊ย ดูดิ คิดถึงตอนเป็นเด็กเลยอ่ะ ขนมแบบขนมโบราณโบราณนะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ เข้าไปดูข้างในกัน ทางโน้นจะเป็นของกินข้างในนั้น ซ้ายมือนี้มีอะไรเอ่ย เกาลัดอีกแล้ว เกาลัด ร้านเกาลัดเยอะนะ เบเกอรี่ค่ะ โอ้ เต็มเลย ข้าวหน้าปลาแกะ ชายเทพ โอ้ ขวามือนี่มีคุกไก่ อันนี้เป็นกระเพาะปลาเหรอ ลำไยสด น้ำลำไย
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ น้ำลายมันไหลไหมเนี่ย จอปู เมี่ยงคำนะคะ โอ้ สีสันสดใสมาก ขนมสายไหม ล่อตาล่อใจเด็กมาก น้ำมะพร้าว อะโวคาโด น้ำแตงโม อ่ะ เรามาโซนนี้นะคะ โซน3 ร้านอาหาร เป็นโซนของอาหารนะ ตรงนี้จะมีอะไรบ้างที่แตกต่าง ถังหูลู่นะคะ ซ้ายมือมีต้มยำปลาทู ด้านในนี่นะคะ ลูกชิ้นหมูปิ้งสด เจมารี ปันสดนะคะ ไก่ย่างบางตาล อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ คนเยอะอ่ะ เดี๋ยวหลบรถก่อน โอเค เลาะเข้ามานะคะ เค้กหนองพงนก หนองพบนก ของค่อนข้างถูกนะราคาไม่แพงเลยอะ อ๋ออันนี้มีโครงการปลูกผัก ซื้อผักไปปลูกได้ ร้านลูกชิ้นปั้นสดนี่ก็เยอะนะคะ แล้วก็คนเยอะด้วยลูกค้าเยอะ แสดงว่าอร่อยจริงคนชอบกินนะ อ๋อขนมน่ากินลูกชิ้น ข้าวหลาม คือเห็นของกินจนตาลายอะไอ้นั่นก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกินเยอะแยะไปหมดเลย คนเยอะมากต้องค่อยๆแบบ ค่อยๆเดินใจเย็นๆไปนะคะ นิทรรศการหอสมุด ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย โซน มีตุ๊กตา เริ่มมีคนเดินหาวเราก็จะหาวตามแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่ดึกเลยสงสัยเดินจนเหนื่อยเดินจนง่วง โอ้ร้านหนังสือค่ะลดราคาเยอะมากหนังสือวางเต็มไปหมดเลยนะคะ นิยายการ์ตูนอะไรแบบนี้มีตัดแว่นอีกแล้วนะคะใครมีปัญหาทางสายตามาเดินที่นี่ก็ พร้อมดูแล <chuckles> สายตาจะสดใสเดินชอปปิงต่อได้เลยโอ้ไม้ดอกสวยมาก สีสันสดใสต้นไม้สวยจัง แคคตัสก็เยอะนะคะเนี่ยโอ้นี่ต้นสนหอมไล่ยุงได้ด้วยนะ ราคาต้นละ300กว่าบาท350โอ้อันนี้สวยจังเลยอะ มีกุหลาบหิน มีอันนี้อะไรอะ อะมาดูร้านนี้ก็มีคล้ายๆกันนะคะ โอ้สวยอะ ใครรักต้นไม้ชอบต้นไม้มาเดินก็จะเพลินมาก อย่างน้อยก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือนะอู้บัว มีดินบัวด้วย นี่ก็จะขายอยู่กับ เสื้อผ้าเลยนะว่าช็อปก็จะสลับกันไป แว่นตาอีกแล้วนะคะแว่นสายตานี่เยอะ นี่นะโอ้ไม้กวาดก็ยังมีอะ มีทุกอย่างจริงๆเดี๋ยวจะพาไปเดินโซนสัตว์เลี้ยงด้วยนะ งานเกษตรนี่คือมาแล้วแบบจัดเต็มแบบสะใจจุใจไปเลย โอ้สวยกุหลาบจิ๋วอะกุหลาบเล็กๆอะ อืม อืมต้นไม้เขาจะที่เขาเอามาขายนี่คือเขาแบบดูแลมาอย่างดีตกแต่งมาอย่างดีอะสวย กล้วยไม้สวยมาก ดอกเป็นพวงเลยนะคะ โอ้โฮ สวยอะ ดูสีสันสิ
สวยจัง
โอ๊ย กล้วยไม้สวยมาก
หือ
ดูสีดอก
โอ้สวยจังเลยเนาะ
อดใจไม่ได้เลย อันนี้คือสวย
กล้วยไม้
สวยไปหมด ถ้ามีพื้นที่เยอะๆนะ โอ๊ย นี่ใครอยากได้เมล็ดอะไรไปปลูกเชิญเลยค่ะ มีหมด ดูดี สวยจัง โอ้ มีผักแบบแทบพืชผักผลไม้ก็มีนะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนตรงนู้น จะมีไม้ยืนต้นผลไม้ นี่ตรงนี้เป็นพวกแบบต้นเล็กๆ ไม้ดอก จิ๋วๆ อะไรแบบเนี้ย น่ารักๆ ผลไม้ก็มีนะคะเนี่ย องุ่นน่ากิน ส้ม พวงมาลัยยังมีขายเลย พวงมาลัยรถยนต์นะ อุ๊ย แตงโมสีสวยมาก 3 สี
โอ้โฮแตงโมน่ากินมาก
น่ากินน่ากิน ซื้อก่อน ซื้อก่อน เดี๋ยว
เอาไหมคะแตงโมเอาไหม
โอเค เดี๋ยวซื้อแตงโมก่อนนะคะ สวยไหมเนี่ย เราจะมาดูตรงนี้กัน เดินมาจนสุดทางนะคะ เราก็จะต้องเลี้ยวขวาไปโซนนี้ อันนี้เป็นของเล่น เคบับ คนเยอะจริงๆอ่ะ เดินต้องมีชนไหล่ แมวนอนหลับเป็นฟอกอากาศปะ มีขายเกือบจะทุกอย่างนะคะ แว่นสายตาอีกแล้ว กุ้งเผา มีกุ้งเผาด้วย ตรงนั้นอะไรนะ น่ากินจังเลยอ่ะ จินตนาชุดชั้นในนะคะ ตั้งแต่ที่เดินมาเนี่ยเจอทั้งวาโก้ ซาบีน่า จินตนา แบรนด์ชุดชั้นในสตรีนะคะ โอ้ย น่ากินจัง ลูกชิ้น เก่าลัดเยาวราชนะคะ ร้านเก่าลัดเยอะมาก คนชอบเก่าลัดนะ มาเดินก็จะ อยากซื้อมาไหนก็ซื้อไปเลย ราชาหอยโข่ง ว้าว ขวามือนี่จะเป็นพวกไม้ๆเนี่ยชอบจังเลยอ่ะ แบบพวกสินค้าที่ทำจากไม้ มันจะใช้ดีใช้ทน สมุนไพรไทยค่ะ น้ำ อุ๊ย ผ้าไทยร้านนี้สวยนะ ร้านซ้ายมือ นี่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  ดูดิสวยอ่ะ ชุดทองที่โชว์ข้างหลังสวย เดินมาถึงโซนที่เป็นต้นไม้แล้วนะคะนี่ มะนาวพืชผักสวนครัวมาเลยค่ะ มีซะเกือบทุกอย่างเลยนะพริกก็มาทุกอะไรนะทุกพันธุ์ทุกสายพันธุ์หมอนทองก็มี มะม่วงนะคะมะม่วงก็มีเยอะมะม่วงเบามะม่วงสารพัดพันธุ์เลย มีไม้ดอกเต็มเลยค่ะ ใครชอบไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นพืชผักสวนครัวมีครบค่ะ เชิญมาเลย ต้นกล้วยก็มีนะคะต้นกล้วยต้นมะม่วงต้นมะยมมีหมดอะอยากได้ต้นอะไรอะ ยิ่งไม้ดอกทางนู้นก็สวยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ ดูมาเป็นหน่อๆ
จำปีสีทอง มะม่วงเบาใต้ มะม่วงมันสุรยา องุ่น ลางจืด ต้นยะนาง ผักหวาน มังคุด นี่ตระกูลไม้ดอก โอ้เงาะโรงเรียนแก้วมังกร ชมพู่ เสาวรส มะนาว มะเดื่อ ลำไย มันไม้ดอก โอ้คาเมเลียสวยจัง ผักกูด ชอบกินผักกูด กล้วยไม้ อะโวคาโด กระบองเพชร ดอกบัว มะพร้าว
ตอนนี้เดินมาถึงโซนที่เป็นโซนของสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ นี่ก็จะมีให้อาหารน้องเต่า อันนี้อะไรอ่ะ ขายกรงขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะคะ
กระรอกกิน
Sugar Rider นะคะ นี่ น้องนอนกันน่ารักตะมุตะมิน้องเต่านะ ปลากัดค่ะ โหเพียบ แล้วก็มี นี่น้องแมว อุปกรณ์ที่นอนเบาะแมวอะไรก็มีนะคะ ยาทำความสะอาดหู สเปรย์ลดกลิ่นฆ่าเชื้ออะไรก็มี ตรงนี้
มีน้องหมูขายด้วยเหรอนะ
น้องหมู อยากให้อาหารกระต่ายก็ให้ได้นะคะ มีแครอทขาย มีหนูขายด้วยหนูแกสบี้ อันนี้นก นู่นมีหนูแกสบี้
แกสบี้
หนูแฮมสเตอร์ กระต่าย อุปกรณ์ครบพร้อมซื้อ พร้อมอุปกรณ์ไปเลี้ยงได้เลย น้องหมานะคะ ยกกันมาเป็นฟาร์ม มาขาย สเปรย์ทำความสะอาดที่นอนเบาะ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ โอ้ นี่ร้านนี้ขายทั้งน้องหมาน้องแมวเลย โห ลูกค้าหน้าร้านแน่นมาก
ลูกา
ตรงนี้ ขายอะไรเนอะ กระต่าย โอ้ น่ารักกันเชียว โอเค เราจะพาเดินมาดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง อันนี้เป็นปลา น้องหมาค่ะ สุนัขกับแมวขายเยอะนะ น้องน่ารักกันเชียว ดูสิ ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก <chuckles> กิจกรรมตักปลาอีกแล้วค่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยก็มีกิจกรรมตักปลาเยอะนะ ใครชอบตักปลาก็มาเลย หนูแฮมสเตอร์ มีให้อาหารได้ด้วย ถัดจากโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นนี่แล้ว Carnival <chuckles> ก็จะมีนี่นะคะ กิจกรรมปาลูกโป่ง
อ๋อ ตรงนี้นะ เป็นแบบว่า ซุ้มเหมือนงานวัดโบราณอะไรเงี้ย <chuckles> ปาโป่งยิงปืน น่าเล่นทุกอย่างเลยอะ
ไปร้อยเดียวนี่ลูกเดียวเหมือนเดิมวัดใจตัวเลขวัดดวง ได้จ้าหนึ่งได้จ้าหนึ่งตัวครับอันเดียวได้เลยเนาะ นี่
มีตู้คีบด้วย คนเขาก็แบบว่ามายิงปืนกันแบบว่าสนุกสนาน อืม มีโยนห่วงด้วยนะ ตักปลานี่มีเยอะมาก ใครชอบตักปลา มาตักได้เลย มีของเล่นเด็ก มีบ้านผีสิงด้วย มีบ้านบอล โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาเที่ยว งานเกษตรกำแพงแสนกันเพียงเท่านี้นะคะ EP หน้าจะพาทุกคนไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย EP นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย